สวัสดีครับ ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์กำลังจะเอาเค้กไปมอบให้ลูกสาวครับ
เอาพี่ไม่เอาอินทผลัมมาด้วยเหรอ แล้วก็เราก็ถ่ายอีกรอบอย่างนั้น
ชุดใหญ่ครับเลยครับชุดใหญ่ครับ
แล้วก็เขาอีกรอบ โบไปไหนอ่ะ
ตอนนี้พ่อผู้ใหญ่กำลังจะเอาเค้กมามอบให้ลูกสาวครับ
ใจเย็นนะครับทีละชุดนะครับทีละชุด
หมดแล้ว
ครับทีละคนครับ ต้องต้องจับทั้งหมดเลย ชุดใหญ่แน่นอนใหญ่เราไป
กระชับเวลาหมดนี้หมดเลยนะคะเพราะว่าน้องต้องกินข้าว
งั้นเดี๋ยวชุดใหญ่สองชุดจบ เอาชุดใหญ่เข้ามาเลยชุดใหญ่มาเลย สบายลง สาวนี้เขาแล้วไหม ได้โอเค ได้ได้ได้ เอาเร็วเร็วเข้ามาเลย เอาเข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย จบแค่นี้นะ อันนี้เราเดี๋ยวให้ลูกไปกินข้าว
บ้านบ้าน มันสโลโอลิมปิกนะครับ
happy birthday ไหมร้องไหม
ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปนะคะภาพนิ่งนะจ๊ะ ภาพนิ่งนะจ๊ะ ภาพนิ่งนะจ๊ะหนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ
เอาอันไหนอันไหนทำไม แล้วที่เขาพอผู้ใหญ่แล้วก็จบแล้วลูก
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอผู้ใหญ่
<laughs> เรียบร้อยค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ตัวแทนบ้านพักครับ ตัวแทนบ้านพักเข้าไปหน่อยครับ ตัวแทนบ้านพักครับผม หามุมกล้องได้นะครับหามุมเลยนะครับ เอาภาพแบบมั่นใจมั่นใจที่เลยนะครับ
แม่กาโมลูกนึง ฝากข้างๆได้เลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคครับพี่หมอนพา ไปเลย
ไม่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม บรรยากาศครับ ทีมบ้านฮักแล้วก็ ครับมาถ่ายรูป อวยพรวันเกิด อีหลาครับ เอาถ่ายต่อถ่ายต่อ